หากคุณกำลังมองหาร้านเติม Robux ที่ทำให้การเล่นเกม Roblox ของคุณนั้นง่ายขึ้น วันนี้ผมขอเสนอร้าน JBTopup ร้านเติม Robux ที่ผมนั้นไว้วางใจ นอกจากราคาจะคุ้มค่า คุ้มราคา ยังมาพร้อมกับความไวในการเติมเพียงแค่ 1-30 นาทีเท่านั้น หากสนใจใช้บริการสามารถ Search Facebook JBTopup หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย โอ้ยนะผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox ใน map ของ Anime Vanguards นะครับสำหรับในวิดีโอนี้เดี๋ยวจะมาทำการสรุปอัปเดตที่เป็นอัปเดต 9.0 นะครับครบรอบ 1 ปี Anime Vanguards นั้นมีอะไรกันบ้างนะครับได้อัพอะไรเข้ามาแจกโค้ดอะไรบ้าง และมีโหมดอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับและตัวละครครบรอบ 1 ปีนะครับเป็นตัวละครอะไรนะฮะในวิดีโอนี้มีคำตอบนะครับโดยผมจะอ่านตัว update log ไปด้วย แล้วก็พาทุกคนไปดูว่าแต่ละที่เป็นยังไง ซึ่งมันจะมีบางจุดนะครับที่เป็นพวก quest ตัวละครอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยก แล้วก็จะมีในส่วนของพวก change พวกนิดๆหน่อยๆอะไรพวกนี้ผมจะขออนุญาตไม่พูดถึงนะครับผมจะพูดที่มันเป็นแบบ major หรือว่าเป็นหลักๆเลยนะครับทุกคนในวิดีโอนี้สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์วิดีโอนะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอกันด้วยนะครับอันนี้อาจจะพูดผิดๆถูกๆนะครับก็คือตอนนี้เป็นเวลาตี 4นะครับผมก็อยากจะทำคลิปที่มันละเอียดแล้วก็เข้าใจให้กับทุกคนนะครับเพราะว่าผมเนี่ย stream นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ผม stream ติดต่อกันนะครับก็คือ stream ไป 11 ชั่วโมงแล้วก็ตื่นมา 5 ชั่วโมงใช่ไหมนอนไป 5 ชั่วโมงแล้วก็ตื่นมาอีก stream อีก 7 ชั่วโมงเพราะว่าผมอยากเล่นอัปเดตนี้มากๆนะครับแล้วก็ตามหา DO ซึ่งผมก็ได้ DO เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวิดีโอนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูใน update log ก่อนนะครับในอัปเดตนี้นะครับแน่นอนว่าเป็นอัปเดต 9.0 นะครับในธีมของ 1 ปีนะครับ1 ปีนี้นะครับเราผ่านอะไรมาบ้างนะครับสำหรับ Anime Vanguards นะครับต่างๆนานาในวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันโอเค1ปีก็คือนี่เลยภาพปกเป็น DO แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูแบบ Overview หรือภาพรวมก่อนภาพรวมเนี่ยจะมี unit ทั้งหมด 13 ตัวละคร มีระบบ trade มา แล้วก็ตัวของอีเวนต์ใหม่นะครับที่เป็นครบรอบ 1 ปีนะครับมี event shop ด้วยอีเวนต์เขาเรียกอะไรครบรอบ 1 ปี banner แล้วก็มีการ unit มันจะมี number ติดแล้วนะครับหลังจากนี้นะก็คืออันนี้เป็นตัวแรกของ DO นะครับตัวของ Lobby มีเพลงนะครับ Battle Pass เปลี่ยนใหม่มีอีเวนต์ใหม่ แล้วก็ shop ต่างๆ ถูก restock นะครับมี cursor ใหม่ แล้วก็ Inventory Fix นะครับ Performance อันนี้ก็เรียกว่ามันก็มี bug หน่อยนะครับ แล้วก็มี Familiar ใหม่นะครับลาบูบูสีทองนั่นเองนะครับ มี 3 โค้ด แล้วก็อย่างที่บอกว่า fix ต่างๆ นานาผมขออนุญาตไม่พูดก็แล้วกันนะครับ โอเค เรามาที่ตัวละครกันก่อนนะครับ โอเค 13 ตัวละครมีอะไรบ้างครับ ถ้าเป็น banner ที่อยู่ในตู้ โอเค ผมรู้สึกว่าผมต้องพาไปดู <laughs> ทุกคนจะได้เห็นภาพตู้นะ ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ตู้นี้นะครับ ตู้นี้นะ มันจะมีตัวละครแบบนี้ ซึ่งตัวละครแบบนี้มีอะไรกันบ้างครับ ก็คือนี่เลย Index นะครับ จะมี 1 2 3 4 5 6 ตัวบวกกับ DO เป็น 7 นะครับ ซึ่ง DO โอกาสออกคือ 0.02 นะครับทุกคน นี่นะ ประมาณนี้มีตัวละครอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูในตัวของ log นะครับ โอเค อย่างแรกเลยครับ Cat นะครับ shiny ก็จะเป็นหน้าตาด้านขวา ถ้าเป็นไม่ shiny ด้านซ้ายนะครับมี Cat นะครับ มีตัวของ Ruby นะครับRuby แล้วก็ตัวของ Squad จากโคโนซุบะนะครับ โอเค ลิซ่านะครับก็ซิล่านะครับเอาเรียกได้ว่า shiny เนี่ยก็คือค่อนข้างปั่นนะครับ ต่อมาคือดอทนะครับจากตัว Spider-Man นะครับ น่าจะ Multiverse นะครับดอทนะครับ Spider-Man นะครับ ต่อมาคือเดกุครับ อันนี้เดกุนะ ถ้าเป็น shiny ด้านขวานะครับ จะออกแนวแบบ My Hero หน่อย แต่ด้านซ้ายมันจะมีหน้ากากนิดหน่อยนะครับ เป็น half นะ ต่อมาครับ นี่คือตัวละครระดับ Secret นะครับ ที่เหมือนคอสเพย์นะครับ คือจริงๆ ผมว่ามันคือ Vanguard แต่คอสเพย์เป็น Secret แต่จริงๆคือ rarity หรือว่าระดับเนี่ยมันจะอยู่ที่ Secret นั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้นะ shiny ด้านขวานะครับ ไม่ shiny ด้านซ้ายนะครับ shiny เนี่ยมันจะเป็นออกทองๆหน่อย แล้วก็ตัวของหมวกเนี่ยมันจะค่อนข้างออร่านิดนึงนะครับ อันนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับ ต่อมาครับในส่วนของอีเวนต์นะครับ อีเวนต์ตรงนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ โอเค อีเวนต์ตรงนี้หาตรงไหนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดูตัวละคร อีเวนต์เนี่ยทุกคนมาที่ป้ายอีเวนต์ด้านขวามือนะครับที่เป็นเลข 31 นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับอันนี้อันล่างสุดดินะครับ แล้วก็มันจะมี quest อันนี้นะครับ อันนี้ตัวของ Doom นะครับ quest Doom เดี๋ยวจะมีคลิปสอนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของWonder of You นะครับประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะมีตัวของ The Hollow Knight นะครับ หรือว่าตัว Knight นั่นเองนะครับ quest ก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวมันจะมีคลิปแยกเนาะ แล้วก็ Fate Heaven Feel นะครับ จะเป็นในส่วนของ Shiro นะครับประมาณนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้รอติดตามคลิป เดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดทั้งหมด 4 ตัวละครนะครับ ประมาณนี้ตัวละครนี้ shiny เป็นยังไงครับชิโร่ก็คือจริงๆคือมันอันนี้มันปั่นนะครับไม่ต้องสนใจนะครับตัวของ Hollow Knight นะครับหรือว่า The Hollow Knight นะครับ shiny จะเป็นสีขาวนะครับไม่ shiny จะเป็นสีดำนะฮะแล้วก็ตัวของ The Thunder Thunder ก็คือ Wonder of You นะครับถ้าเป็นตัวของ shiny ก็จะเป็นโถส้วมนะครับซึ่งมาจากมังงะนั่นเองนะฮะแล้วก็สุดท้ายครับตัวนี้นะครับผมชอบ shiny มากนะครับเดี๋ยวผมจะหาให้ได้นะครับก็คือตัวของ Doom Slayer นั่นเองนะฮะโอเคตัวละครพวกนี้นะครับคือถ้าอยากจะได้ shiny นะครับเราต้องทำ quest ให้เสร็จนะครับซึ่งมัน quest มันแต่ละอันเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะยกเว้น Wonder of You ถ้าอยากได้ shiny ต้องทำ quest มันซ้ำๆๆๆๆนะครับอันนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวของอย่าง Fate Heaven Field นะครับก็คือเล่นแค่100ด่านก็ได้แล้วนะครับหรือว่า Hollow Knight ทำ quest ในส่วนของ Unlock Charm ทั้งหมดก็ได้ shiny แล้วนะฮะแล้วก็ตัวของ Doom เนี่ยนะครับก็คือฆ่าตัว demon นะครับที่อยู่ในโดเมนของกีฟีดเนี่ยทั้งหมด 66,000นะครับซึ่งเอาจริงๆคือมันทำก็มันคือรู้สึกว่ามันมีเป้าหมายอ่ะแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ Calamity หรือว่าตัว Wonder of You เนี่ยนะครับวิธีทำเนี่ยคือคุณต้องหา rate drop shiny นะครับแล้วก็ต้องทำตัว quest ที่มันกำหนดไว้ตรงนี้ด้วยซึ่งมันก็ค่อนข้างลำบากแต่ว่าถ้าถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้นะครับอันนี้คือก็เป็นเงื่อนไขหรือว่าเป็นการยกตัวอย่างแล้วกันว่าถ้าตัวของ shiny แต่ละตัวนั้นมันทำยังไงเนาะต่อมาครับในส่วนของ Battle Pass นะครับก็คือ Neil Armstrong นะครับตัวนี้นะจากตัวของ Metal Gear Rising นะครับแล้วก็จะมี Raiden นะครับแล้วก็ Sam นะครับประมาณนี้นะฮะโอเค ตัว part นี้ก็จะแบบนี้เลยนี่ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่ง part เนี่ยนะครับถ้าเวล 25 จะเป็นในส่วนของอาร์มสตรองนะครับแล้วก็เวล 50 จะเป็นไรเดนแล้วก็แซมนั่นเองนะฮะอันนี้นะครับผมก็ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาครับระบบ trading นะครับระบบ trading เดี๋ยวผมจะอ่านตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะว่ามันเทรดยังไงนะครับแล้วผมใช้เทรดอะไรบ้างซึ่งจริงๆอ่ะใน stream ผมเทรดเยอะมากๆเลยนะครับ trading นะครับคือวิธีการเทรดเนี่ยเราจะเทรดได้เฉพาะไอเทมที่อยู่ในเกมนะที่เป็นระดับ limited แล้วก็จะมีบางส่วนที่ไม่เป็น limited นะครับเวลเราต้องเวล 50 ก่อนนะครับถ้าเวล 50 ถึงจะเทรดได้ถ้าไม่ถึงเทรดไม่ได้นะครับอย่างแรกเลยครับตัวละครที่เป็น limited unit นะครับ Vanguard Secret Exclusive Mythic นะครับสามารถเทรดได้นะครับแต่นะครับนิสัยนะจะไม่มาด้วยนะครับ stat จะมานะครับแล้วก็รู้สึกว่าเลเวลก็น่าจะมาด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะส่วนวิธีการดูนะครับว่าตัวละครไหนเป็นระดับ limited นะครับก็คือให้วิวตัวละครนะครับก็คือกดวิวตัวละครนะครับด้านขวาล่างจะมีคำว่า limited นะครับอย่างเช่นตัวละครตัวนี้เป็น limited นะครับถ้าเป็นซงจินอูนะครับมันจะไม่มีนะฮะแล้วก็ตัวของโบลี่มันก็จะไม่มีเหมือนกันนะครับอันนี้คือตัวละครไม่ limited นะครับอย่างตัวเอ็กคานอเนี่ยนะครับถ้าตู้เอ็กคานอออกไปนะครับเอ็กคานอก็คือ limited สามารถเทรดได้นั่นเองนะครับประมาณนี้นะฮะคาวุยะนู่นนี่นั่นนะครับที่เป็น mythic ก็มีเหมือนกันนะครับก็คืออย่าง G Cell นะครับ G Cell หรือว่ารู้สึกว่าจะชื่อซอมปะ อ่ะนี่นะ G Cell ก็มีเหมือนกันนะครับเป็น Limited อันนี้เป็นระดับ Mythic อันนี้ผมยกตัวอย่างนะนอกนั้นก็ Exclusive ก็เป็น Limited หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Battle Pass หรือว่าตัวละครตู้เป็น Exclusive หมดเลยนะครับก็ Limited Trade ได้ถ้าตู้มันออกไปนั่นเองนะครับอันนี้คือเงื่อนไขง่ายๆเลยนะครับต่อมาครับ gift game pass นะครับ game pass ก็จะมีอะไรบ้างครับก็ game pass ทั้งหมดเลยนะครับถ้าเราซื้อเนี่ยมันก็จะมีคำว่า gift นะครับถ้าสมมติว่าคุณ gift มันก็ได้นะครับอะไรประมาณนี้ก็ไม่ซื้อก็แล้วกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้ก็ซื้อแบบ gift ก็ gift ได้เหมือนกันถ้าเทรดเนี่ยเราก็แค่เวลาซื้อมาใช่ป่ะมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็ใส่ไปนะครับตอนที่เราเทรดนั่นเองนะครับตรงนี้เราสามารถเทรดได้นะจ๊ะต่อมาในส่วนของ reroll นะครับ reroll นี้นะครับมีหลายคนสงสัยนะครับณปัจจุบันนะครับไออันเนี้ยนะครับ80 Robux ไม่ได้ bug นะครับมันไม่ได้ bug เราซื้อได้แค่ครั้งเดียว สมมุติว่าผมซื้อแล้วนะครับแล้วเราไปให้คนอื่นเทรดมาเราจะไม่ได้นะครับมันจะขึ้นว่าเราใช้ไปแล้วฉะนั้นอันนี้ได้ครั้งเดียวนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อเองหรือว่าคนอื่น gift มาให้มันจะได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับต่อมาคือทั้งหมดเนี่ยจะได้2รอบนะพวกเนี้ยจะได้2รอบก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่จะซื้อนะครับแล้วแต่เลย ที่ผมพูดไปนะครับ reroll นะครับปัจจุบันมีการ dupe กันเกิดขึ้นคือการปั๊ม reroll นะครับแล้วก็มาเทรดซึ่งมีโอกาสโดนแบนสูงโคตรๆเลยนะครับวิธีการที่จะ reroll เทรดได้เนี่ยนะครับต้องจาก reroll ตรงนี้เท่านั้นนะครับเวลาเทรดมันจะมีขึ้นบวกเป็น reroll นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปนะตรงเนี้ยนะครับอันนี้คือเทรดได้เห็นปะมันจะมี reroll ตรงนี้ต่อมาครับทุก skin ทุก familiar นะครับสามารถเทรดได้นะครับ familiar corrupted จะไปด้วยนะครับ stat จะไปด้วยนะครับ skin ไม่ว่าจะเป็น limited หรือไม่ limited เนี่ยก็สามารถเทรดได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้อันนี้คือในส่วนของเทรดนะครับก็อันนี้ผมเคยเทรดเนี่ยผมขึ้นรูปให้ ผมเทรดกับเด็กๆหลายรอบมากนะครับแล้วก็มีปัญหานะครับแน่นอนว่าตัวละครผมหายโดน rollback แล้วก็ Robux ผมหายแบบฟรีๆเลยนะครับอันนี้ก็คือแบบประสบการณ์โดยตรงนะผมเล่นมาประมาณ17ชั่วโมงเนี่ยผมเทรดไปประมาณ 5-6 ชั่วโมงเนี่ยเรียกได้ว่ายับมากครับคือ bug เยอะพอสมควรแต่ว่าตอนนี้ระบบเทรดถูกปิดไปนะครับแล้วก็จะมาเปิดในตอนที่ช่วงที่ตอนนี้มันมีปัญหาเรื่อง dupe reroll นะครับก็ถ้าสมมติว่ามันแก้เมื่อไหร่ก็สามารถเทรดได้ปกติผมคิดว่าใครที่มาย้อนดูนะครับจากอนาคตก็น่าจะเทรดกันได้แล้วแต่ว่าใครที่ดูตอนนี้นะครับประมาณสักหลังจากที่ลงคลิปไปประมาณ 5-6 วันนี้ก็ยังคงคิดว่าคงยังไม่ได้เพราะว่าปัญหาเรื่อง dupe เนี่ยมันน่าจะยากพอสมควรเลยนะฮะในส่วนของอีเวนต์นะครับอีเวนต์เนี่ยเอาง่ายๆเลยมันคือการลงแล้วได้เค้กแล้วก็ รู้สึกว่ามันจะมีด่านที่จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเล่นยังไงโอเคเราไปดูกันก่อนนะครับไออีเวนต์ตรงนี้นะครับเล่นยังไงให้ทุกคนนะครับไปที่ dungeon นะครับกดไปเลยไปที่ dungeon เลยนะครับตรงนี้นะครับเข้าไปเลยนะครับประตูไปกด create match ครับแล้วก็ตรงนี้เลยนะครับครบรอบ dungeon นะครับจะมี dungeon 1 2 3นะครับทุกคนเล่นก็น่าจะคุ้นเคยนะครับก็คือมันจะเป็นด่านแบบ ครบรอบ1ปีอ่ะ แบบพวก เนี่ยบอสแบบ act 6ทั้งนั้นเลยนะครับเห็นปะจูฮาบัสเนี่ยจะมีแบบ Legend Stage เนี่ย Legend Stage Legend Stage เนี่ยนะ Legend Stage เหมือนกันนะครับประมาณนี้นะครับซึ่งที่มันยากจริงๆเลยนะมันคือ8ครับ8เนี่ยโคตรยากนะครับ1รอบนะครับมี35 wave แล้วก็บอสเลือดหลักเป็น100 ล้านเลยนะครับวิธีการเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนอีกทีหนึ่งแต่ว่าเอาเป็นว่าใน stream เนี่ยเวลาผม stream อ่ะ act 8ถ้าใครไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวผมจะรับแบกนะครับก็มาจอยๆกันได้นะฮะแล้วก็ส่วน act 9เนี่ยครับผมทำ AFK Farm นะครับตอนนี้ก็ปล่อยไปประมาณ20นาที20ประมาณ20-30นาทีผมได้ประมาณ 80,000 ซึ่งค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ใช้เวลาน้อยมากด้วยนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับใครที่ต้องการหา DO ใช้นี่ก็คือมาฟาร์มตรงนี้นะครับแต่ส่วนมากเขามาฟาร์มตรงนี้แล้วนะครับทุกคนประมาณนี้อันนี้คือ ในส่วนของด่านนะครับซึ่งด่านเนี่ยมันก็จะ drop แตกต่างกันไปนะครับมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆมี fam drop นู่นนี่นั่นนะครับมีเอลงเอเลนแล้วแต่เลยนะครับมาฟาร์มตรงนี้ได้นะครับแบบบางคนอยากจะปล่อยฟาร์มตัวของ fam หรืออะไรเงี้ยก็คือมาฟาร์มตรงนี้น่าจะคุ้มสุดนะครับผมไม่มั่นใจนะครับว่าโหมดเนี้ยมันจะอยู่ถาวรไหมแต่ว่าสัก 75% ผมคิดว่ามันน่าจะเอาออกในอนาคตไม่ได้อยู่ถาวรเพราะมันเป็นอีเวนต์นั่นเองนะครับโอเคไอตัวเค้กเนี่ยมันเป็น currency สำหรับอีเวนต์นี้นะครับโอเคถ้าใครเคยเล่นชาก็จะรู้ว่าไอชาเนี่ยมันก็คือ currency เหมือนกันต่อมาคือเราเอาเค้กเนี่ยไปทำอะไรได้บ้างนะครับคืออย่างแรกเลยเค้กนะครับมันก็จะเอาไปสุ่มตัวละครได้นะครับเค้กสุ่มตัวละครได้นี่อันนี้นะ ผมมาปุ๊บสุ่มเนี่ยสุ่มตัวละครตรงนี้ได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะสุ่ม ต่อมาถ้าไม่สุ่มก็ให้ไปที่อีเวนต์ครับทุกคนผมจะคลิกไปที่อีเวนต์นะครับหรือว่ากดไปที่ story นะครับตรงนี้ประตูเข้าตรงนี้หรือว่าเดินหาแถวๆตรงนี้ก็ได้มันจะมีตัวละครยืนตรงนี้อยู่นะครับไปคุยกับเขานะครับแล้วก็กดอัน2นะครับตรงนี้นะครับมันจะเป็นชิ้นส่วน EVO ทุกตัวละครเลยครับผมทุกคนในอัปเดตนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Wonder of You นะครับหรือว่านู่นนี่นั่นนะครับรวมมาทั้ง DO Over Heaven ด้วยนะครับก็เลื่อนลงมานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเพชรนะครับอันนี้แรกเลยนะครับ100,000นะครับ100,000เพชรแบบฟรีๆนะครับแล้วก็จะมี ตัวของ Familiar ด้วยอย่างที่ผมบอกไปลาบูบูนะครับสำหรับลาบูบูนี้คืออะไรอันนี้เดี๋ยวบอกนะครับแล้วก็แน่นอนครับจะมี reroll ด้วยนะครับโอเคมาที่ลาบูบูนะครับข้ามมาที่ลาบูบูเลย ลาบูบูเนี่ยนะครับลาบูบูตัวนี้มันจะเป็นในส่วนของ buff damage แล้วก็เพิ่มเงินนะครับซึ่งการเพิ่มเงินเนี่ยมันจะเป็นการ gen เงินเลยอย่างเช่น เงิน gen 500 เพิ่ม 6.5% เป็น 520 หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็คืออยู่ที่ stat ของแต่ละคนได้นะครับก็สามารถมาแลกตรงนี้ได้แน่นอนว่ามันตี corrupt 3ได้แน่นอนแล้วก็รี stat โดยใช้ Phoenix Shard หรือว่า Elemental Shard ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็น fam นั่นเอง โอเคตรงนี้น่าจะพอเข้าใจเนาะว่าเราฟาร์มตัวเค้กมาทำอะไร1ครับสุ่มตัวละครในตู้2ครับเอามาแลกนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะพอเข้าใจเนาะในส่วนตรงนี้นะครับต่อมาเลยอันนี้ผมพูดไปแล้วเนาะเป็น shop reroll เพชรแล้วก็ชิ้นส่วน EVO นะครับแล้วก็ banner อันนี้ผมก็พูดไปแล้วว่าเราเอา currency นั้นไปใช้เนาะครับโอเคต่อมาอันนี้เลยนะครับทีเด็ดเลยทีเด็ด หลังจากนี้นะครับมันน่าจะมีหลายๆตัวละครเลยที่เป็นระดับที่สามารถมี serial number run นะครับสมมุติว่าผมสุ่ม DO มานะครับผมสุ่ม DO มาโป้ง DO คือตัวแรกนะที่มี serial number เผื่อใครไม่รู้ DO มาใช่ไหมแล้วคุณก็จะต้องไปสุ่มในส่วนของ shiny ด้วยใช่ไหมก็คือมีโอกาสออก shiny เท่าไหร่ไม่รู้แต่มีข่าวว่ามันประมาณ 20% ผมก็ไม่มั่นใจผมคิดว่าคงไม่ถึงหรอกหรือมันถึงก็ไม่รู้นะน่าจะประมาณนั้นแหละถ้าสมมติว่าคุณได้ shiny มาคุณมีโอกาส 0.5% ที่จะ run serial number 0.5 นี่ rate ออกเท่ากับตัวละคร mythic นะครับทุกคน <laughs> เรียกได้ว่ามันยากมากมากเลยครับ สุ่มตัวมาเป็นสุ่มมาเป็น shiny shiny สุ่มมาเป็น serial number เรียกได้ว่าก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับถ้าเป็น shiny ทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันจะขึ้นว่า shiny ใช่ไหมอย่างเช่นผมมี DO เหมือนกันนะครับ DO ผมเป็น God ใช่ไหมถ้ามันขึ้น shiny มันก็จะขึ้นว่า shiny แบบนี้แต่กลับกันถ้ามัน run serial number คำว่า shiny จะหายไปและตัวของดาวมันจะเปลี่ยนเป็นสีทองพร้อมกับ run serial number อย่างเช่นดังรูปตรงนี้นะครับประมาณนี้อันนี้สำหรับใครที่อยากจะหาตัวของ DO serial number ไปเก็งกำไรหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้หวังว่าจะพอเข้าใจนะครับว่า serial number คืออะไรครับตอนส่วนของ lobby และเพลงเนี่ยอันนี้ข้ามไปมันไม่จำเป็นต้องไปสาธยายเท่าไหร่นะครับ ต่อมา Banner Part อันนี้ผมบอกไปแล้วนะว่ามีอะไรบ้างก็อย่างอาร์มสตรองแล้วก็ไรเดนนั่นเองนะครับแซมไรเดนต่อมาครับอีเวนต์นะฮะอีเวนต์นี้นะครับก็คือมีการเอา เขาเรียกอะไร DO มาใช่ไหมก็จะเป็นอีเวนต์ต่างๆนานาเวลาเรา EVO ตัวละครใช่ไหมเราก็จะได้เหรียญเอาเหรียญไปแลกอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของการที่ complete ตัวของทดสอบตัวละครนะครับจะมีอะไรเดี๋ยวให้ดูดีกว่ามันจะได้เข้าใจนะทุกคนจะได้เข้าใจจะได้เห็นภาพเนาะโอเค อย่างแรกเลย ทดลองตัวละครนะครับทดลองปุ๊บเราจะได้เหรียญมาเอาเหรียญมาแลก reroll ตรงนี้ได้นะครับ2เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของอันนี้นะครับที่เป็นครบรอบ1ปีนะครับก็จะมีในการ EVO ตัวละครก็จะได้เหรียญใช่ไหมอันนี้นะ EVO ตัวละครได้เหรียญต่อมาก็ ไหนอีกโอเคไม่มีแล้วผมต้องพาไปดูเมื่อกี้มันจะเป็นพวกตัวละครเนาะ อันนี้เป็นตัวละครนะครับ Doom นะครับ แล้วก็Wonder of You นะครับ แล้วก็ The Hollow Knight นะฮะ แล้วก็ Fate Heaven Field หรือว่าตัวของ Archer หรือว่าไม่ใช่ Archer Shiro นะครับ แล้วก็วันที่เท่าไหร่นี่แหละ มันจะมีพวก Evo of Madness เดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันนะครับ อ่ะ ดูกันว่าเป็นยังไง Evo of Madness นะครับ มันจะมาวันที่ ปึ๊บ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 เดี๋ยวขอดูก่อน Evo of Madness นี่นะครับ ก็คืออีก 2 วันข้างหน้านะครับ จะมาก็คือวันที่ 5 นั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็ Odyssey มาวันที่ 6 เนาะ แล้วก็จะเป็น Fam นะครับ มาวันที่ 9 Recurring Decadence นะครับ จะมาวันที่ 10 นะครับ แล้วก็ Raid จะมาวันที่ 13 นะครับ ที่ Raid มันจะเปิดทุกๆ ชั่วโมงเนาะ แล้วก็จะมี Something Shiny วันที่ 15 แล้วก็วันที่ 18 ก็คือSunning นะครับเขาเรียกอะไร Shining Sun เออนะครับ Shining Sun ก็คือจะ boost ตัวของชา ซึ่งชานะครับ อันนี้ย้ำชาเนี่ยนะครับ อัปเดตหน้าจะถูกเอาออกไปนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นที่กำลังหาเอคอนออยู่เร่งมือครับ เพราะว่าอัปเดตจะมาประมาณวันที่ 20 ที่จะถึงนี้นะฮะเรียกได้ว่าก็เร็วพอสมควร หลายๆ คนน่าจะรู้นะครับ แล้วก็ลองเล่นดูแล้วนะครับ ตัวละครที่ติด DMCA ก็ยังคงติด DMCA อยู่นะครับ ยังไม่มีการแก้แต่อย่างใด เอาเป็นว่าก็ให้เขาแล้วก็แล้วกัน แล้วก็ตัวละครหลาย ๆ ตัวในอัปเดตนี้นะครับ มันยังไม่มี cosmetic นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจริง ๆ แล้ว cosmetic เนี่ยจะเข้าพร้อมอัปเดต แต่ว่าถ้าเข้าพร้อมอัปเดตเนี่ย มันจะถูกยืด เพราะว่าเขายังทำไม่เสร็จอะไรประมาณนี้ ก็เลยเอาตัวละครเข้ามาก่อนให้เราเล่นก่อน ฉะนั้นถ้าอยากจะได้ cosmetic ก็ต้องรออัปเดตกันนะครับทุกคน โอเค อันนี้ก็ให้เขาไปแล้วกัน เพราะว่า bug มันเยอะจริง แล้วก็มันวุ่นวายจริงๆนะครับ7 เท่าไหร่ 7 สัปดาห์นะครับที่เราไม่ได้เล่นอัปเดตเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่เป็นไรแล้วกันนะครับหย่อนๆกันไปนะครับ ต่อมาแฟมถาวรนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ทุกคน ตอนนี้แฟมถาวรนะครับมาที่ตรงนี้นะครับที่เป็นรูป confetti ตรงนี้นะครับเอารูปเขาเรียกอะไรพุนะครับ ซึ่ง rerun มีอะไรบ้างครับ ก็จะมีสุคุนะ โอบิโตะ เทนเงงโกโจ แล้วก็กิลกาเมสนั่นเองนะครับ ก็วิธีการเล่นก็ง่ายๆครับ เราให้เราเคลียร์ stage นะครับผมทั้งหมด 25 stage ด้วยกิลกาเมสนะครับไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือแบบแรกนะครับทุกคนก็ทั้งหมด 10 วันนะทำไปเลย 10 วันนะครับ 10 วันไม่ใช่วันเดียวแล้วได้เลยทำไปทั้งหมด 10 วัน ซึ่งก็เหนื่อยพอสมควรนะครับเออทำไปนะครับโอเค อันนี้คือ fam ที่มาเนาะต่อมาครับนี่เลยร้านค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น reroll stat chip ตอนนี้นะครับที่ list ตรงนี้นะครับถูกรีหมดเลยนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับทุกคนอย่างแรกเลยครับผมก็คือ Boss Rush ก่อนไปที่ Boss Rush นะฮะแล้วก็ไปที่ตัวของ Curse Shop นะครับ Curse Shop ตรงนี้นะครับปุ๊บกดไปนะครับ นี่เลยครับนี่ reroll รีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างรีหมดเลยนะเอาง่ายๆคือทุกอย่างรีหมดเลย ถ้าใครอยากจะหาอะไรก็หาตรงนี้นะครับ ต่อมาครับในส่วนของกิลกาเมสตรงนี้นะครับกิลกาเมสตรงนี้ก็รีเหมือนกันนะฮะเท่าไหร่ครับไปดู นี่ ปฏิบิงบางบุ้งนะครับนี่ครับประมาณ20นะครับก็ถ้าใครมีเหลือก็มาแลกได้ต่อมา raid ครับ raid shop นะครับ raid shop ตรงนี้นะครับรีหมดเลยครับรีหมดเลยนี่นะตัวนี้รีนะครับ24นะ25นะอันนี้50นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น50เหมือนกันนะครับโอเคใครมีเหรียญก็แลกเลยนะครับต่อมาครับ dungeon shop นะครับอันนี้ผมรู้สึกว่าน่าเสียดายมากนะก็คือ reroll นะครับผมแลกไม่ทันนะครับ100 reroll จากทรงนะครับแล้วก็ตัวของอันนี้นะครับก็79ผมแลกไปแล้วนะครับก็คือ101นั่นเองนะครับก็คือเป็น shop ที่เป็น shop ใช้แลกด้วยเหรียญหรือ currency ในโหมดนั้นๆถูก restock หมดเลยนะครับดีมากๆครับผมตรงนี้เนาะต่อมาครับ cursor ครับ cursor นี่ก็ง่ายมากครับให้มาที่โปรไฟล์นะครับแล้วก็มาที่ cursor ตรงนี้นะฮะแล้วเราก็สามารถปลดนะครับโดยใช้ตัวของ300 trophy trophy ได้จากไหนบ้างได้จาก boss rush ได้จากบอร์ดได้จากทัวร์นาเมนต์นะครับถามว่ามันสวยไหมก็ประมาณนี้ครับนี่ก็จะเป็นตัวเมาส์ที่ให้เห็นออร่าอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งส่วนตัวผมไม่ใช้นะครับเพราะมัน lag <laughs> มัน lag มากนะฮะต่อมาครับในส่วนของ Inventory นะครับรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ fix อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามันก็ดูดีขึ้นแล้วกันนะครับมันก็โหลดเร็วขึ้นอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันในอนาคตคิดว่าน่าจะ improve อีกนะครับโอเคน่าจะหมดแล้วนะครับตรงนี้นะครับมันก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละตรงนี้ก็คือถ้าใครอยากรู้ก็มาดูตรงนี้ได้อ๋อมันมี bundle อย่างที่ผมบอกไปนะครับ80 Robux นะครับซื้อได้ครั้งเดียวนะครับไม่ว่าจะซื้อเองหรือว่าคนอื่น gift นะครับก็จะได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับต่อมา bundle นะครับ redeem ได้2รอบนะครับไม่ว่าจะเป็น bundle 2 bundle 3 bundle 4และ bundle 5นะครับทุกคนสุดท้ายครับก็คือโค้ดนะครับ3โค้ดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ก็แล้วกันนะโค้ดนี้เลยนะฮะก็ใช้กันได้เลย redeem ได้เลยนะครับเวล30บวกบวกบวกนะครับทุกคนครับนี่คือทั้งหมดในอัปเดตนี้นะฮะหวังว่าจะเข้าใจนะครับเพราะว่าผมสาธยายแบบสุดๆเลยนะครับสุดๆเลยนะฮะซึ่งถามว่าผมโอเคไหมกับอัปเดตนี้นะครับอัปเดตนี้ครับผมให้คะแนนอยู่ที่ประมาณ 8.5 หรือว่า 9 นะครับแต่จริงๆก็คือผมอยากจะให้ 8 มากกว่านะครับคือ รู้สึกไม่ดีตรงที่ผมโดน rollback นิดหน่อยนะครับก็คือมันไม่ค่อยดีนะฮะแล้วก็ หลายๆอย่างนะครับก็ค่อนข้างโอเคนะครับครบรอบ 1 ปีนี้มีอะไรให้เราทำก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับในอัปเดตหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นอัปเดตที่รีในส่วนของหอนะครับว่าตัวหอนั้นจะเป็นไรแล้วก็ตัวละครอัปเดตจะเป็นไรระดับ Vanguard ก็รอติดตามดูกันแล้วกันนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูวิดีโอนี้นะครับหวังว่าการสรุปอัปเดตของผมนั้นจะละเอียดพอนะครับที่จะทำให้ทุกคนนั้น รับรู้นะครับว่าอัปเดต 1 ปีนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์วิดีโอนะครับฝากรบกวนกดไลค์คนละหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอกันด้วยหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ พอรับรู้รับเรื่องนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย